ดวงผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี อุปนิสัย แม้ว่าดาวแห่งอำนาจของคุณจะเป็นดาวที่ส่งผลให้คนทั่วไปมีพลังความอดทนและต่อสู้เพื่อความสำเร็จ แต่สำหรับดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีอย่างคุณ อำนาจของดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่เล็งแล้วเกิดอิทธิพลทั้งด้านบวกและลบให้แต่ละช่วงของชีวิตแตกต่างกันไป ทำให้ลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เกิดวันนี้จะต้องทำนายด้วยการเพ่งมองอิทธิพลดาวจันทร์เป็นหลัก และเสริมด้วยกำลังของดาวพฤหัสบดีจึงจะชัดเจน บ่งชัดเจนว่านิสัยของผู้หญิงที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่มีความอดทนบากบั่นและต่อสู้กับความยากลำบากได้เป็นอย่างดี เหนื่อยกายสำหรับคุณเป็นเรื่องไม่เคยท้อแท้ แต่คุณจะแคร์ความเหน็ดเหนื่อยทางจิตใจมากที่สุด อิทธิพลดวงดาวส่งผลให้ดวงชะตาคุณต้องเกิดขึ้นมาท่ามกลางคำถามมากมาย ความสับสนกับเรื่องภายในครอบครัว และคนใกล้ชิดจะเกิดขึ้นเสมอๆความอบอุ่นที่คุณเรียกร้องข้างในจิตใจ ก็เป็นสิ่งที่อ้างว้างและแสวงหาอย่างโหยหิวอยู่ตลอดเวลาแม้บางคนจะโชคดีเกิดในวงตระกูลมีทรัพย์มาก แต่ขาดความร่ำรวยทางหัวใจแน่นอน ในวัยเยาว์ของคุณคุณเป็นคนชอบอาสาหรือว่าเป็นคนมีน้ำใจ สม่ำเสมอในการอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม ทำให้เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องแก้ไขบ้างก็คงจะเป็นเรื่องของการอดทนในการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยแท้แล้วคุณจะเป็นชอบพูดช่างเจรจาให้คนอื่นฟังคุณมากกว่า แต่ขาดการพิจารณารับฟังจากผู้อื่น ระวังโตขึ้นจะเป็นคนที่หูเบาระแวงง่าย และนิสัยเช่นนี้ก่อให้เกิดความวุ่นวายในจิตใจทั้งด้านการทำงานและครอบครัว หากไม่ระมัดระวังปรังปรุงตั้งแต่วัยเยาว์ของชีวิตเป็นคนที่มีความมานะแม้ยากจนในวัยเยาว์ แต่จะดิ้นรนสร้างตัวจนได้ดีและประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง หากลดความเป็นคนขี้บ่น จู้จี้ลดบ้างจะเป็นคนที่มีพร้อมทั้งสติปัญญา ความอดทนและความสง่างามอย่างพอดีทีเดียว สิ่งที่จะช่วยแก้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ส่งผลกับดวงชะตาด้านนิสัยของคุณก็คือ การฝึกสมาธิหรือการใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนสิ่งที่ผ่านมาในแต่ละวันอย่างมีสติปัญญา คุณจะคลายความฟุ้งซ่านของชีวิตลงได้บ้างเพื่อความสุขของตัวคุณเอง การงานต้องเริ่มต้นทำงานด้านการเรียนรู้ด้วยตนเองจึงจะเป็นคนแกร่ง และมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยง่าย หากคุณเป็นคนที่ไม่คว้าโอกาส หรือเป็นคนที่ชอบอยู่อย่างประมาทใช้ชีวิตแบบคุณนาย กลางชีวิตยามมรสุมกระหน่ำคุณจะพลิกอย่างไม่เป็นท่าแน่นอน ดาวอังคารเป็นดาวแห่งพลังเส้นทางของอาชีพ คุณจึงเป็นที่เรียนรู้ได้เร็วและเป็นคนช่างจดช่างจำ การเรียนรู้ที่สะสมจากประสบการณ์จริงจะมีประโยชน์กับชีวิตของคุณมากเป็นพิเศษ อำนาจของดาวอังคารส่งผลให้ผู้หญิงที่เกิดวันนี้เป็นคนที่หลักการและชอบความรู้แบบวิชาการ และการปฏิบัติจริงคุณมักจะเป็นคนทำงานแบบใช้ความรู้หรือว่าความสามารถเฉพาะตัวแล้วจะประสบความสำเร็จ ฝีมือด้านช่างหรือแม้กระทั่งอาหารก็พอไปไหวยิ่งการงานทางด้านการศึกษาและการบริหารประสานบุคคล คุณจะเด่นมากเพราะดาวมันส่งผลบวกให้ดวงชะตาคุณแม้จะลำบากเท่าไหร่ก็ตามผู้หญิงที่เกิดวันนี้ จะทำงานที่มีการยอมรับของสังคมและมีโอกาสเชิดหน้าชูตาได้บ้างหากค้าขายก็เป็นคนที่ชอบค้าขายแบบอิสระ หรือลงทุนเปิดกิจการที่ตนเองใฝ่ฝันมานานก่อนจะเดินตามคนอื่นๆหรือเรียกว่าตามกระแสงานด้านวิชาการ ฝีมือหรืองานที่ต้องใช้การวางแผนพบปะผู้คนจะเป็นงานที่คุณได้รับแรงบันดาลใจทำได้ดีและประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีความอดทนสูง จึงเหมาะที่จะทำงานกับการประสานกับผู้คนหรือว่าเป็นมือขวาของเจ้านายในการประสานทำงานได้ดีเยี่ยม ชีวิตวัยเยาว์จะต้องมีโอกาสเดินทางหรือว่าพเนจรแล้วจะได้ดีเด่นมากกับอาชีพค้าขาย หรือประกอบธุรกิจด้วยตนเองแต่หากรับราชการก็ต้องยอมรับว่า คุณเป็นคนประจบสอพลอไม่เป็นจะได้ดีได้ต้องเรื่องผลงานอย่างเดียว ฉะนั้นหากทำงานรับราชการอย่างได้คาดหวังหรือว่าเศร้าใจกับสภาพรอบข้างมากนักจะทำให้มีความสุข เป็นครูเป็นเรือจ้างเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการจะเด่นดังมาก ความเมตตาจากใบหน้าและดวงตาของคุณมันจะส่งกระแสชัดเจนในการทำงานนักวางแผนหรือว่าคนทำบัญชี ทำงานธนาคารตัวเลขก็เหมาะกับอิทธิพลดวงดาวที่ส่งผลกับอาชีพของคุณเป็นอย่างมากเหมือนกัน เน้นผู้หญิงวันนี้ชอบทำงานที่มีโอกาสลงมือปฏิบัติด้วยกันเอง หรือว่ามีการเดินทางเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศของชีวิตบ้างจะเป็นงานที่หัวใจคุณปรารถนา หากเป็นนักการตลาดหรือเป็นเซลล์คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์นั่นเอง ความรักความอ้างว้างและความไขว่คว้าความอาทรและอบอุ่นจากวัยเยาว์ที่คุณขาดมาเสมอๆทำให้คุณมีความเก็บกดทางอารมณ์แห่งความโหยหาความเข้าใจมากเป็นพิเศษ อย่างคิดนะครับหากใครก็ตามเห็นผู้หญิงวันนี้ท่าทีภายนอกดูเรียบร้อยแล้วภายในหัวใจจะสมบูรณ์นะครับ นั้นแสดงว่าคุณดูเธอผิดไปอย่างมากทีเดียวผู้หญิงที่เกิดวันนี้เป็นคนที่ต้องการความมั่นใจความเชื่อใจความอบอุ่นและแสวงหาความรักทุกรูปแบบไม่ว่าการเรียกร้องความรักความสนใจจากพ่อแม่หรือเครือญาติ รวมกระทั่งเพศตรงข้ามเมื่อถึงวัยอันสมควรก็ตามอารมณ์มากเกินไปทำให้สื่อสารไม่เข้าใจกับเพศตรงข้าม และผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอๆเป็นคนใจอ่อนและมีสงสารง่ายเกินไป จึงพบเสมอว่าชีวิตของผู้หญิงที่เกิดวันนี้หลายคนทีเดียว ที่มีชีวิตคู่ด้วยความสงสารมากกว่าความเข้าใจในความรักกันและย่อมนำไปสู่ความหมดความสงสารหรือความอดทน ชีวิตคู่ล้มเหลวได้โดยง่ายชอบคนที่เป็นผู้นำสามารถปราบให้คุณสยบยอมรับความเป็นผู้นำของเขาได้ โดยส่วนมากคุณมักจะเลือกคนที่มีความคิดและดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณชีวิตและอารมณ์แห่งความรัก จึงสามารถมีความสุขประคับประคองไปสุดฝั่งได้อย่างน้อยชายในหัวใจของคุณจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต อารมณ์และความรู้สึกอันละเอียดอ่อนของคุณได้ตามดวงเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้ระวังเพราะว่าดวงของคุณมักจะต้องเผชิญกรรมกับชีวิตความรักหรือกล่าวได้ว่ามีความอาภัพในชีวิตคู่สูงม มากกว่าผู้หญิงที่เกิดในวันอื่นๆฉะนั้นหากคุณจะรักใครสักคน ต้องพยายามเลือกคนที่เขารักคุณมากกว่าที่คุณรักเขา คุณจะเป็นสมบัติแห่งหัวใจที่มีค่าสำหรับเขาอยู่ตลอดเวลาหากตามใจตัวเอง และเอาความสงสารเป็นสะพานแห่งความรักในชีวิตคู่ชีวิตคู่ของคุณมีโอกาสล้มเหลวสูงมาก บางคนมีดวงการแต่งงานกับพ่อม่ายหรือมีชีวิตไปพัวพันใช้เวรกรรมกับคนมีเจ้าของแล้วอย่างทรมาน เพราะวิบากกรรมของตนเองนั่นเองพบเนื้อคู่หรือการแต่งงานจะเกิดขึ้นอย่างใช้เวลาในการพิจารณาระยะหนึ่ง คุณก็จะต้องตัดสินใจการเข้าสู่ชีวิตคู่แห่งความรักอย่าเป็นคนท้าทายหรือว่าชอบลองดี เพราะพื้นฐานนิสัยเป็นคนคิดว่าตัวเองแน่หากคุณจะเริ่มรักใครก็ตามแบบคิดจะเอาชนะเขา คุณจะแพ้ทั้งชีวิตอย่างแน่นอนขอให้เชื่อผมเนื้อคู่มักจะพบกันอย่างไม่คาดฝันอาจจะด้วยการเดินทาง หรือว่าการทำงานโดยบังเอิญบางคนมีคนแอบชอบอยู่นานคุณก็แอบรู้แต่ไม่กล้าเปิดเผยทั้งคู่ เมื่อวันแห่งดวงคู่มันลงตัวก็จะมีโอกาสสัมผัสทำความเข้าใจกันอย่างฉับพลันของมันเอง ผู้ชายที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณส่วนมากจะเป็นนักบริหารหรือทำงานด้านธุรกิจหรืออาชีพอิสระ รวมกระทั่งข้าราชการที่อยู่ในเครื่องแบบก็เป็นดวงชีวิตคู่ที่ลงตัวของคุณเพราะดาวพฤหัสบดีของดาวคุณ มีดวงจะได้ดีมีชื่อเสียงระดับแนวหน้าเพราะดวงชีวิตคู่ที่ลงตัวของคุณเพราะดาวพฤหัสบดีของคุณ มีดวงจะได้ดีมีชื่อเสียงระดับแนวหน้าเพราะดวงคู่ส่งเสริม คุณอาจจะเป็นคุณนายหรือคุณหญิงได้เพราะว่าดวงคู่ในอาชีพเครื่องแบบอย่างเห็นได้ชัด อารมณ์ของผู้หญิงวันพฤหัสบดีคิดมากใจเสาะเปราะบางแต่ซ่อนไว้ในความรู้สึกข้างใน ทำให้เป็นคนมีบาดแผลแห่งหัวใจมากมายหากไม่ลืมไปบ้างจะสะสมแล้วเกิดเป็นความกดดันในชีวิตคู่ความรักได้ ชอบการแสดงตัวเป็นเจ้าของและนิยมคนที่มีหัวใจสุนทรีหรือว่าเป็นคนโรแมนติกบ้างในบางคราวของชีวิต เสียอย่างเดียวต้องระวังชอบเล่นกับไพ่ชอบท้าทายเกินไปทำให้หัวใจของคุณพลาดพลั้งได้เช่นกัน ระวังไว้ ลักษณะเนื้อคู่ ชอบผู้ชายที่มีรูปร่างสันทัดจนกระทั่งสูงใหญ่ มีคิ้วเข้มเป็นคนใบหน้าคม คุณจะนิยมเป็นพิเศษ หากเป็นคนสุภาพและมีความโรแมนติกหน่อยจะเข้าข่ายเร็วขึ้น คุณเป็นคนชอบคนว่องไวขยัน และมีความคิดความสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ หากเป็นคนสำออยหรือว่าสำอางเกินไปไม่ใช่สเปคที่คุณนิยมแน่นอน คู่ชีวิตของคุณมีโอกาสพบกับคนวัยเดียวกัน แต่หากเขาเป็นคนวัยเดียว อารมณ์เดียวและวุฒิภาวะใกล้กับคุณมากก็ไม่ใช่ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเน้นว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณ ต้องมีความคิดเป็นผู้นำสยบคุณได้และสามารถทำให้คุณยอมรับในเหตุผลของเราได้ ไม่ใช่เป็นผู้ตาม นั่นแหละคุณจะสนใจเป็นพิเศษโดยส่วนมากคุณมักจะพบกับผู้ชายอายุมากกว่าหรือ อายุน้อยกว่าพอสมควรความเป็นควรเป็นดวงเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี แม้เป็นผู้ชายมาดแมน แต่มีนิสัยอ่อนโยนมีความโรแมนติกบ้างและเป็นคนขยันต่อสู้จะจนหรือรวยไม่สำคัญสำหรับคุณ เพราะคุณคิดว่าทุกอย่างมันสมองสองคนสร้างร่วมกันได้เสมอลักษณะที่กล่าวมานี้จะเป็นลักษณะคู่แท้ของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี ดาวเนปจูนเป็นดาวสมพงษ์ดวงชีวิตคู่ หากคุณต้องการให้โอกาสตัวเองในการเลือกหรือมีโอกาสพิจารณาความรักและค้นหาหัวใจอารมณ์ของตัวเอง ได้ชัดเจนการแต่งงานหรือช่วงชีวิตของหรือโอกาสพบเพศตรงข้ามในช่วงต่อไปนี้ เป็นโอกาสที่คุณตัดสินใจเลือกคู่สำหรับการแต่งงานได้ นั้นก็คือช่วงอายุ 18-21 ปี อายุ 25-28 ปี และช่วงอายุ 32-36 ปี เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสพบเพศตรงข้าม หรือว่าเป็นคนที่สามารถเลือกเป็นเนื้อคู่ในชีวิตแต่งงานได้ หากเป็นช่วงอายุก่อนหน้านั้น หรือว่าหลังจากนั้นเป็นการแต่งงานตามเหตุผลความลงตัวด้านอื่นๆ แต่ไม่ใช่เรื่องของดวงชีวิตคู่อย่างแน่นอน บางคนก็แต่งงานเพราะความเป็นเพื่อนบางคนก็อาจจะเพราะความพลั้งพลาดไปก็มี ต้องใช้ความอดทนในการครองเรือนให้มากหน่อยนะครับ ช่วงอายุที่ดวงชะตามีโชคลาภ สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี โอกาสที่ดวงของคุณจะมีโชคลาภไม่ว่าด้านการเงินการลงทุน หรือว่าเป็นลาภฟลุกด้านใดๆก็ตามนอกจากนั้นก็เป็นช่วงที่มีลาภในหน้าที่การงาน อาทิได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสได้รับชื่อเสียงในตำแหน่งสำคัญอย่างไม่คาดหมาย ตามดวงชะตาของคุณมีดวงช่วงอายุ 24-26 ปี ช่วงอายุ 28-32 ปี ช่วงอายุ 38-42 ปี และช่วงที่ชีวิตที่มีโอกาสพลิกอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือช่วงอายุ 45-48 ปี และช่วงอายุ 53-56 ปี เป็นช่วงที่คุณต้องจ้องให้ดีนะครับ ช่วงอายุที่มีเคราะห์ดวงตก หรือประสบเคราะห์กรรมสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี การประสบเคราะห์ของชีวิตเรานั้นย่อมมีทุกคน สุดแต่ว่าช่วงใดที่ดวงดาวของชีวิตมันมีอำนาจของดาวที่ให้โทษมารุมมากเกินไป โดยทั่วไปหากเรารู้ว่าช่วงไหนก็จะพยายามสร้างกุศล ไม่ประมาทและระวังในการลงทุนหรือว่าป้องกันมากขึ้น เรื่องร้ายที่มีพลังแรงๆก็จะทุเลาเบาลงไปอย่างน้อยจิตใจที่เตรียมตัวดีพร้อมอยู่แล้ว มันก็จะไม่วิตกมากจนดวงชะตาย่ำแย่นั่นเอง และต่อไปนี้ก็คือช่วงอายุที่คุณจะต้องระวัง ช่วงอายุที่ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ระวังคุณจะมีการผ่าตัดหรือว่าเจ็บหนักเพราะดาวสุขภาพมันดับ ในช่วงอายุ 26-28 ปีระวังให้มาก พ้นช่วงนี้ไปแล้วก็ระวังอายุ 36-38 ปี ช่วงนี้สุขภาพระบบภายในจะต้องระวังให้มาก อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอายุ 45-48 ปี ช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเช่นกัน อย่าประมาทนะ ช่วงที่ระวังการสูญเสียหรือคนใกล้ชิด และดวงมีอุบัติเหตุ การสูญเสียตามวาระโอกาสนั้นถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าระวัง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนก็ต้องมีวันที่จะต้องจากกันไปตามวาระแน่นอน แต่ช่วงอายุต่อไปนี้คือช่วงที่เกิดอย่างฉับพลัน เป็นการสูญเสียคนที่คุณผูกพันอย่างมาก ก็คือช่วงอายุ 8-12 ปี ช่วงอายุ 23-25 ปี และช่วงอายุ 36 ปีสุดท้ายระวังในช่วงอายุ 44-48 ปีช่วงนี้ดวงของคุณจะพบกับมรสุมผีซ้ำด้ามพลอยมากเกินไป ทำบุญและถือศีลให้จิตมีสมาธิ จะมีพลังในการตั้งรับมรสุมนี้ได้ดีขึ้นนะช่วงอายุที่ระวังมีคดีความหรือศัตรู ตามดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีทั่วไปแล้วศัตรูหรือคนริษยาจะไม่สามารถทำอะไรได้มาก นอกจากความริษยาหรือการใส่ร้ายป้ายสีให้คุณเดือดร้อนรุ่มใจเท่านั้น ก็ควรจะรู้เท่าทัน และวางเฉยจะไม่รกใจนัก แต่ช่วงอายุที่ระวังอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ อาจจะไม่ใช่ของคุณโดยตรงแต่อาจจะต้องเป็นพยานหรือว่าร่วมรับรู้อิทธิพลของดวงดาวเห็นชัดอายุ 36-38 ปี และช่วงอายุ 52-55 ปี